ครับ อี พี นี้ก็นำพาพี่ๆเพื่อนมารับชมของดีของขลังหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่เพื่อนหรือว่าหลวงปู่คูณนั่นเองนะพี่เพื่อน นี่ครับ พระผงเจ้าสัว เนื้อผงใบลานนะพี่เพื่อนเป็นเนื้อที่หายากพอสมควร นะครับพี่น้องครับ จำนวนการสร้างไม่แน่ชัดว่าสร้างเท่าไหร่ นะครับเท่าที่เห็น ส่วนมากก็จะเห็นเป็นเนื้อสีขาวใช่ไหมครับเนื้อสีขาวเหมือนสมเด็จนะครับพี่เพื่อนเนื้อสีขาวออก ขาวอมเหลืองนะครับเหมือนพระสมเด็จเท่าที่เห็นกัน บ่อยๆนะครับผมแต่เนื้อดำๆแบบนี้เนื้อผงใบลานไม่ค่อยเจอนะครับพี่เพื่อน นี่ครับไม่ค่อยเจอนะครับพี่น้องครับนี่ครับเนื้อผงใบลาน จะมีแบบฝังตะกรุดก็มีนะพี่เพื่อนครับแบบไม่ฝังตะกรุดก็มี นะครับพี่น้อง อ่าไม่แบบไม่ฝังตะกรุดไม่ใช่ว่าเป็นของเก๊นะครับพี่เพื่อนครับองค์นี้ไม่มีตะกรุดครับพี่เพื่อนแต่มีรูเจาะ ตรงใต้ฐานนะครับมีรูเจาะตรงใต้ฐาน นะครับนี่รูเจาะตรงนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน สามรูนะครับสี่รูนะครับพี่เพื่อนครับนี่ครับ นะครับไม่เห็นตะกรุดนะครับถ้าจะเห็นตะกรุดก็ส่วนมากจะโผล่อยู่ตรงด้านหน้า องค์พระนะครับพี่น้องครับตะกรุดนะครับนี่ครับจะแปะอยู่ตรงนี้ที่เจอบ่อยๆส่วนมากจะเป็นเนื้อสีขาวนะครับ สีดำผมยังไม่เคยเห็นนะครับผมก็มีองค์เดียวนะพี่น้อง มาลงให้พี่เพื่อนรับชมมารับชมกันนะครับ <coughs> นะครับเป็นผงเจ้าสัว เป็นรุ่นเสาห้านะครับพิธีปลูกเสกเสาห้านะครับผมวันเสาห้านะครับพี่เพื่อน ปลูกเสกในพระอุโบสถนะครับพี่น้องครับเป็นพิธีโอ้โห มนมณฑลพิธีนี้ปลูกเสกในพระอุโบสถเป็นรุ่นที่ มีพุทธคุณ แรงมากนะครับพี่เพื่อนครับมีพุทธคุณไม่ต้องห่วงเลยครับถ้าปลูกเสกในพระอุโบสถไม่ว่าจะวัดไหนก็แล้วแต่นะครับพี่เพื่อน นี่ครับมี code number ด้วยนะครับสองเจ็ดห้าห้า นะครับสองเจ็ดห้าห้าอย่าเพิ่งไปแทงหวยกันนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ออกแล้วหวย ตัวนี้ผมว่าไม่น่าจะมีหรอกสองเจ็ดห้าห้านะครับพี่เพื่อนนี่ครับออกวัดบ้านไร่นะครับพี่น้องครับต่อโค้ดด้วยครับนี่ครับต่อโค้ดด้วย อักขระยันหลวงพ่อก็จะประมาณนี้ ความคมชัดนะครับนี่ครับของยันท่าน อ่านะครับตรงนี้จะมีเหมือนเป็นเส้นที่แรกผมก็นึกว่าเป็นตำเป็นตะกรุดไม่ใช่ นะครับตะกรุดส่วนมากจะดอกใหญ่กว่านี้อันนี้เหมือนกับเป็น ตำหนิพิมพ์นะครับตำหนิแม่พิมพ์นะครับพี่พี่เพื่อนครับนี่ครับเป็นเส้นลงมาแล้วก็มีเม็ดเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ นะครับจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่าผมมีองค์เดียว นะครับพี่เพื่อนนี่ครับมีองค์เดียวดูอักขระยันโอ้โหคมชัด เป็นเนื้อผงใบลานเนื้อที่หายากนะครับ ส่วนมากจะเจอเนื้อขาวใช่ไหมครับ เจ้าสัวหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นะครับผมเจ้าสัวของท่านส่วนมากจะเจอเนื้อขาว อันนี้เป็นเนื้อผงใบลานหายากมาก นะครับอองค์นี้ได้มาจาก คนบ้านเดียวกันนะผมต้องขอบคุณมากนะครับผมผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองนะครับพี่เพื่อน <laughs> ได้มาเมื่อวานนี้เอง อ่าแกมีพระอยู่รุ่นนี้อยู่สามองค์ นะครับแต่แกมีเนื้อผงใบลานแค่องค์เดียวนะครับนอกนั้นสององค์นั้นเป็นเนื้อขาว ครับออกเนื้อผงพุทธคุณนะครับออกคล้ายๆกับสมเด็จนี่แหละ ผมก็ <laughs> ขอนะครับผม <laughs> ขอมาบูชานะครับนะครับขอมาบูชานะครับพี่วินเพื่อน ขอมาบูชาก็ได้มาองค์เดียวนี่แหละ เป็น <coughs> ผงใบลานฝุ่นเต็มเลยนะครับพี่น้องนี่ครับฝุ่นเคอะเลยได้มาเมื่อวาน ใหม่ๆหมาดๆก็มาลงให้เพื่อนๆรับชมกันเลย นะครับฝุ่นเต็มเลยครับเนี่ยอย่างว่าแหละคนเฒ่าคนแก่เก็บพระ ท่านจะเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับท่านจะวางไว้บนหิ้งในจานมั่งในพานมั่ง แล้วก็ บางคนก็ <coughs> บางท่านก็ วางไว้หลังตู้เย็นก็ยังมีนะครับพี่น้องครับผมเคยเจอนะครับผม วางไว้ขอบกระจกหน้าต่างก็มีนะครับพี่เพื่อนขอบกระจกหน้าต่างก็ยังมีเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ขออภัยนะครับพี่เพื่อน <coughs> องค์นี้มีตะกรุดนะครับพี่น้องครับโอ้โหผมเพิ่งเห็นนี่ครับนี่ครับ ผมก็ยังไม่ส่องนะผมผมก็ยังไม่ได้ส่องละเอียดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมพูดผิดผมนึกว่าไม่มีตะกรุด องค์นี้มีเห็นไหมครับนี่ครับ ตรงบน ข้างๆกับเศียรหลวงปู่นะครับ เศียรหลวงพ่อครับผมมีตะกรุดนะครับพี่น้องครับจะเป็นทองแดงหรือว่าตะกรุดเงินนั้นไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเก่ามากสร้างแต่ปีสามหกนะครับ พระออกมาตั้งแต่ปีสามหก <coughs> ที่มีคราบ มันวาวแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับผมใช้น้ำมันจันหอมนะครับได้มาเมื่อวานผมก็มาทำการ เช็ดทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดไม่ได้ใช้แปรงขัดนะครับ ล้างน้ำเปล่าเอามือวิดวิดล้าง แต่ใช้น้ำฝนนะครับพี่น้องใช้น้ำฝนนี่แหละน้ำธรรมชาติ นะครับบางองค์ผมได้มาส่วนมากผมจะไม่ล้างนะครับ แต่องค์นี้ <coughs> องค์นี้ฝุ่นขึ้นเต็มเขอะเลยครับเนี่ยฝุ่นขี้ฝุ่นขึ้นเต็มเลย เหมือนกับพระไปคุกฝุ่นมาครับเหมือนกับ ได้ <laughs> เคยเห็นพระทำเขาทำหล่นไหมครับนั่นนะครับดินทรายเต็มเลยผมเลยมาล้างน้ำฝนเมื่อวานเอาน้ำฝนใส่ขันมาแบบธรรมชาติโบราณเลย ได้ใส่ในขันมาก็มาทำการวิดล้างบิดล้างนะครับเหมือนกับเราสรงน้ำพระธรรมดาทั่วไปเราล้างคราบศกสิ่ง อันนี้ออกคราบฝุ่นคราบดินออกนะครับพี่พินเพื่อนคราบฝุ่นคราบดินออกไม่ได้ล้างพุทธคุณนะครับพุทธคุณล้างไม่หมดไม่มีวันหมดนะครับอย่าไปคิดว่าท่านใดบอกว่าล้างอย่างนั้นไม่เสื่อมเหรอนะครับมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเมื่อวานผมล้างบ่วงนาคบาท มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ครับผมมาถามผมว่าเอ้าล้างอย่างนั้นมันมันไม่เสื่อมเหรอมันจะไปเสื่อมได้ไงครับพลังจิตอัดแน่นเข้าไปอย่างนั้น อ่ามันไม่ใช่พลังจิต <laughs> ที่ว่าจะมาล้าง จะมาแปะตาม พื้นผิวขององค์พระแล้วเราจะมาทำสกอตไบรท์หรือว่าเอาสกอตไบรท์มาขัดแล้วก็น้ำมะนาวล้าง มันไม่ใช่ออกง่ายๆครับคำว่าฝังจิตเข้าไปนี้จิตเขาจะฝังอยู่ในนั้นเลย ท่านจะทำยังไงก็ไม่เสื่อมเว้นจากท่านจะ ไปทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับผมไม่เหมาะไม่ควรสถานที่ที่ไม่สมควรห้อยพระไป อ่าอย่างนั้นอาจเป็นไปได้ครับผมอย่างกับซ่องโสเภณีหรือว่า <coughs> สถานที่เป็น อบายมุข นะครับผมอ่าอบายมุขแล้วก็ นะครับผมแล้วก็นำพระไปใช้ในทางที่ต่ำๆนะครับอาจจะเสื่อมได้นะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอย่างนั้นอาจจะเสื่อมได้ แต่บางเครื่องรางของขลังหรือว่าพระเครื่องต่างๆ ทำยังไงก็ไม่มีวันเสื่อม นะครับ บางบางบางครูบาอาจารย์นะครับไม่ใช่ว่าทุกองค์นะครับผมทำยังไงก็ไม่มีวันเสื่อม เห็นมีคนบอกว่าลอดราวตากผ้าที่มีผ้าถุงเสื่อมไหม บางบางอันก็เสื่อมนะครับวัตถุมงคลบางบางอย่างก็เสื่อม หรือว่าพระเครื่องบางอย่างก็เสื่อม เครื่องรางบางอย่างก็เสื่อมอาจเสื่อมได้ และก็มีเครื่องรางบางอย่างลอดยังไงก็ไม่มีวันเสื่อมนะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะพี่วินเพื่อนครับครูบาอาจารย์ท่านบอกมาว่าอย่างนั้น นะผมไม่ใช่ครูบาอาจารย์องค์เดียวครับที่บอกมา ทำยังไงก็ไม่เสื่อมนะครับผม เหมือนกับหลวงพ่ออะไรนะหลวง หลวงพ่อเดิมนะครับผม หลวงพ่อเดิมท่านบอกว่าใครที่นำมีดหมอของท่านไปใช้ นะครับผู้หญิงใช้ได้ไหม คนที่มีรอบเดือนแล้วมาจับมีดหมอท่านได้ไหม ท่านบอกว่าไม่เสื่อมจับได้ไม่เสื่อม ไม่อย่างนั้นเขาจะให้ผู้หญิงพกทำไมผู้หญิงผู้ชายพกได้หมดมีดหมอของท่านมีดเทพสตาท่านนะครับผม ท่านเลยเปรียบบอกว่าท่านเลยเปรียบว่า อุปมาอุปไมยเหมือนกับ งูเห่าใช่ไหมครับ งูเห่ามันลอดท้อง ลอดหลุมขี้หรือว่าท้องขี้ขออภัยนะครับพูดคำไม่นี่เท่าไหร่นะครับผม ลอดท้องขี้มามันมาฉกเองเองตายไหมท่านบอกว่าอย่างนี้ ก็ตายนะครับผมก็ตุยนะครับพี่น้องครับท่านบอกว่างูเห่ายังไงมันก็มีพิษอยู่แล้วมันไปอยู่ไหนมันก็มีพิษมันก็เป็นงูเห่าเหมือนเดิมท่านบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้นะครับพี่บินเพื่อนครับเหมือนกับผมเปรียบเทียบ คดดักแด้นะครับเหมือนกับพริกนะครับไม่มีใครไปปลูกเสกให้พริกมันเผ็ดมันก็เผ็ดเองมันได้ อย่างลกแมวน้องแมวอย่างนี้นะครับพี่เพื่อนครับเขาเป็นของคู่กันมาอย่างนั้น เขาเป็นของคู่กันมาอย่างนั้นนะครับทำยังไงก็ไม่มีวัน เสื่อมสลายนะครับพี่วินเพื่อนเพชรยังเป็นเพชรเหมือนเดิมนะครับขอให้เรา มีความศรัทธาแต่เราอย่าไปเจตนาทำนะครับอย่าไปลองนะครับผมการลองคือการเจตนาคือการลบหลู่นะครับพี่วินเพื่อนครับเราอย่าไปลบหลู่ เว้นจากเราจะหลงลืมไปอย่างนั้น ไม่เป็นไรนะครับเราก็มาขอขมา แต่งขันห้าขอขมาท่านอยู่หน้าห้องพระประธานอันนี้ก็ได้นะครับพี่น้องครับครับต้องขออภัยที่ผมพูดผิดไปว่าองค์นี้ไม่มีตะกรุดนะครับที่ไหนได้องค์นี้มีตะกรุดนะครับพี่เพื่อน นี่ครับตะกรุดอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างๆกับเศียร อ่านี่ครับข้างๆกับศีรษะหลวงพ่อนะครับผมนี่ครับ ถัดศีรษะหลวงพ่อมานะครับเลยอังสะมาหน่อยนึงเลยหัวไหล่ท่านมาหน่อยนึงจะมีตะกรุด ผมเอาน้ำมันจันหอมชโลมเมื่อวาน นะครับล้างน้ำผมล้างน้ำฝนแล้วผมเอาน้ำมันจันหอมมาชโลม นะครับชโลมล้าง นี่คือเคล็ดวิธีนะครับผมเคล็ดวิชาก็ว่าได้จากครูบาอาจารย์จากปู่ฤาษีท่านบอกว่าได้วัตถุมงคลชิ้นไหนมาก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นธาตุกายสิทธิ์หรือว่าพระเครื่อง ท่านอยากให้มาทำการเอาน้ำมันจันหอมนะครับมาจุดเจิมท่านจะเรียกคำว่าจุดเจิมผมก็แปลกเหมือนกันว่าจุดเจิมคืออะไรก็คือเอานำน้ำมันจันหอมมาชโลมทา นะครับเพราะว่าพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางต่างๆท่านชอบสิ่งที่หอมๆท่านชอบของหอมอยู่แล้วใช่ไหมครับนี่ครับผมก็เลยนำน้ำมันจันหอมหลังจากล้างน้ำฝนเสร็จนำน้ำมันจันหอมนะครับรุ่นเก้ากลิ่นอย่างดีนะครับผมมาชโลมหลวงพ่อ นะครับก็ดูใหม่ดูมีชีวิตชีวา นะครับดูมีชีวิตชีวาถ้าใครบอกว่าจะไปทำลายคราบความเก่าก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าเราเอามาใช้ นะครับเราไม่คิดว่าจะเอามาขายนะครับ ไม่คิดว่าจะเอามาแบ่งปันนะครับบางองค์นะครับเว้นจากที่มีบางองค์นะครับผมที่ผมลงไปบางองค์ก็แบ่งปันหรือว่าไลฟ์สดนะครับผมนั้นอันนั้นแบ่งปันนะครับผมแต่บางองค์ที่เรามีน้อย นะครับอย่างองค์นี้มีน้อยเราก็ไม่อยากแบ่งปันนะพี่เพื่อนครับนี่ครับอยากเก็บไว้แล้วที่สำคัญคนที่ให้มาก็เป็นญาติเป็นคนรู้จักกันบ้านเดียวกันนะพี่น้องครับได้มาเมื่อวานนี้บ้านเดียวกันนะครับ ลุงแก่ท่านให้มานะครับ นี่ครับก็เพิ่งเห็นล้างแล้วเพิ่งเห็นตะกรุดอยู่ด้านนี้นี่เอง ถือว่าโชคดีมากผมได้รุ่นที่ดีมากนะครับผมเพราะว่าเนื้อผงใบลาน ส่วนมากจะเจอเนื้อขาวใช่ไหมครับ เห็นไหมครับดูน้ำมันจันหอมชโลมลงไป มีความสดมีความเงา หนึกนุ่มเห็นไหมครับนวลตาฉ่ำตาดีเพราะว่าน้ำมันจันหอม โอ้โหเห็นไหมครับไม่แตกต่างกันเลยกับสีผึ้งนะครับคล้ายๆกันกับสีผึ้งนี่แหละ เหมือนกับสีผึ้งหรือว่าน้ำมันต่างอิ้วคล้ายๆกัน นะผมมีความทำให้พระมีความฉ่ำ นะครับถ้าใครบอกว่าไปล้างทำไมไปชโลมท่านทำไมเอาเป็นธรรมชาติผมก็ชอบเหมือนกันธรรมชาติ แต่แต่ถ้าพันแต่ถ้าเป็นพระสมเด็จผมไม่ล้างแน่นอนนะครับอันนี้ผมเอามาใช้นะครับผมผมเอามาห้อยคอมากราบไหว้บูชาผมก็ต้องเอาของที่เป็น เครื่องหอมนะครับมาชโลมท่านนะครับอีกไม่นานอีก สองเดือนนี้ก็เป็นการสรงน้ำพระใช่ไหมครับ ประเพณีเนาเขาเรียกวันเนาหรือว่าวันสงกรานต์ของ ชาวไทยเรานะครับพี่เพื่อนครับนี่ครับก็จะได้มาทำการสรงน้ำพระ กันนะพี่น้องครับโอ้โหครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นะครับพี่น้องครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ขอบข้างมีตะกรุดอีกด้วยเลยนี่ เอ๊ะนี่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คงไม่ใช่ตะกรุดนะครับพี่น้องขอบข้างครับ ด้านข้างโอ้โหสวยงามมากองค์นี้ครับ เตรียมกรอบนะครับผมเตรียมกรอบจะห้อยคอแล้วเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่าผงเจ้าสัวของท่าน ชื่อท่านก็เป็นมงคลด้วยเจ้าสัว นะครับนี่ครับ เจ้าสัวรุ่นเสาห้าต่างหาก นี่ครับเป็นเป็นเหมือนกับมีตะกรุดด้านในแต่ไม่ใช่หรอกครับอันนี้เป็นเนื้อเกิน นะครับเนื้อเกินเพราะว่าตะกรุดอยู่ตรงนี้ เป็นพระที่ปลุกเสกอยู่ในพระอุโบสถ นะครับมณฑลพิธีปลุกเสกในพระอุโบสถวัดบ้านไร่นะครับพี่น้องครับ ปีสามหกโอ้โหช่วงนั้นท่านแรงมากนะครับ นะครับท่านมีกระแสแรงมากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมจำนวนการสร้างไม่แน่ใจนะว่าสร้างเท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจว่าสร้างเท่าไหร่นะพี่เพื่อนต้องไปถาม <laughs> ไปรื้อประวัติย้อนไปดูประวัตินะครับย้อนไปดูประวัติอยู่ในวัดนะครับผมมีใบอาจจะมี ประวัติการสร้างครับพี่น้องครับครับ อี พี นี้ ครับผมท่านใดมีก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ นะครับพี่น้องครับท่านใดมีก็คอมเมนต์มาให้ ความรู้เพิ่มเติมกันได้นะครับพี่น้องครับผมก็มีองค์เดียวผมเก็บนะครับองค์นี้ผมไม่ปล่อยนะครับพี่น้องครับผมคิดว่าในใจผมไม่ปล่อยแน่นอน นะครับพี่เพื่อนเพราะว่าผมไม่มีนะครับสีดำนี้ผมไม่มีสีขาวผมยังไม่มีเลยเมื่อก่อนมีนะครับมีหลายองค์พอสมควรสีขาวนะครับแต่ผงใบลานสีดำผมไม่เคยมีนะครับเป็นองค์แรกนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมอยากจะได้กรอบพระ ไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสหรือว่า ไมคอนหรือว่าเงินแท้ก็มี นะครับทองจากอิตาลีก็มีนะครับพี่เพื่อนครับทางช่องของเรามีให้บริการครบเซตนะครับผมเรื่องกรอบพระ นะครับผมกรอบพระเกี่ยวกับ อะไรต่างๆนะครับผม หลายอย่างนะครับผมท่านใดอยากจะได้ก็คลิก เข้าสั่งซื้อได้นะครับผมใต้คำอธิบายนะครับพี่เพื่อนครับหรือว่าจะกด Super Chat Super Thanks Super Sticker ก็ได้นะครับผมใต้คำขอบคุณครับพี่น้องครับ เพื่อจะได้ให้แอดมินได้มีกำลังใจ นะผมได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้พี่เพื่อนๆรับชมกันนะพี่น้องครับแอดมินก็มีสองคนนะพี่น้องครับเอาละครับคลิปนี้ก็ลากันไปนะครับผมท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟัง อี พี นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอบารมีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธจงปกปักรักษาพี่น้องให้อยู่รอดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงขอให้ทำมาค้าขึ้นเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเงินทองเข้าของหลั่งไหลเข้ามาเทมาใครที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้งวดนี้ก็ขอให้ถูกให้ได้ให้โดนเปิดทรัพย์เปิดบารมีนะปู่นะสาธุร่ำร่ำรวยครับพบใหม่พี่หน้าครับสวัสดีครับ